เปลี่ยนแบตเพิ่มความจุ iPhone 8 Plus นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนตัวสุขภาพแบตก่อนนะครับ ก็ 62% แล้วนะครับ ตัวนี้แบตมีอาการหมดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนตัวสุขภาพแบตเพิ่มเติมนะครับ ก็ขึ้นเป็น 100% นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่แบตเสื่อมนะครับ หรือว่าแบตเริ่มหมดเร็วนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้นะครับ ทางร้านมีเป็นแบตธรรมดาแล้วก็เป็นแบตแบบเพิ่มความจุนะครับ ใช้เป็นยี่ห้อของ Leasing นะครับ ประกันให้ 1 ปีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม